รส
อืม
เป็นอะไร
เขาไม่ได้เป็นหยัง
เมนูสองไอ้น้องเป็นผู้เฮ็ด
เข้า
โอเค
กะแม่เฒ่าอะนำพาแบบนั้นเป็นแบบนั้น
เป็นไงนะ อ้าว ลองฝีมือป่ะนี่ ฝีมือธิดาเอา
บ่มีน้ำมัน
ลองมือ สูตรสูตรบ่มีน้ำมันนะ ลงเลย เดี๋ยวเอาตัวพุนเดอร์ใส่จองตัวพุนเดอร์
โดย
ตัวนี้อันตรายเลย นี่สิอยู่ อยู่เบื้องหลังให้เด้อ หม้อตัวนี้มันเป็นหม้อใน อันนั้นนะ
แรง
ปกติมันต้องหม้อ เบียดหนึ่ง
แต่ว่าหิว
ใส่ตัวนี้ ใส่แบบสูตรแบบบ้านๆพี่น้อง ใส่อย่างนั้นเลยนี่
มะเขือกระเทียม
กระเทียมยังไม่ได้ใส่เครื่องปรุงมันบ่ อืมขลุ่นนี่ขลุ่น อืม ขลุ่นให้ทั่ว อืม
มะเขือ
เพราะว่าบ่มีอันนั้น <coughs> บ่มีน้ำมันพี่น้องใส่ไปเอา นี่พยายามจะขูดเด้อสีตัวนี้มันออกแล้วมันทะเลาะมันอันนั้น
โดย
<coughs> เริ่มอันนั้นแหละ เริ่มมีกลิ่นแล้ว <coughs> โอ้ย <coughs> มาเป็นไอ <laughs> กลิ่นเริ่มมาแล้วเนาะ มาได้เลยเด้อ <coughs> เอาผักลงเลย
ผัก นี่บ่
อืมถอกลงมาเลย
ลอกเลย
เออถอกเลย เออนั่นแหละ คือบวกบวกบีเบียกเลยเนาะ
สุกบ่นั่นนี่
หืม สุก ใส่แล้วเอาน้ำใส่เครื่องปรุงใส่
ใส่เครื่องปรุง
เครื่องปรุงเออใส่เลย
ดาดา ยานบ่แซ่บเคยใส่ชาธิดาก่อน
บ่เอามาทีดามาใส่
ใส่เครื่องปรุง
เยอะๆอีหยังขาวๆนี่
ดูใส่ นี่วะ
เออเออ มันคืออีหยัง
มาตัวนี่นี่ตัวขาวนี่จับได้
อืม
อนุญาตเด้อ กล้วย
กล้วยบ่
กล้วยมาต้องเอามา เรียบเลยมันบอกตี
อ่ะปรุง ปรุงลง ปดปดกรุบออกแน่เออ
โอ้ รู้สึกจะหลวดได้ก็ไปเสริมอีใบเขาเริ่มปลดเลย
อ๋อ
อ้า
ใส่เลย
บ่ไล่เด้อ
ฟ้าคน บ่ฟ้าคน
เจ็บ
ว่าบ่ฟ้าคนก็ได้ เอามาหาเครื่องปรุงใส่ เออนั่นละนี่นี่นี่เอาใส่ตัวนี้อย่าใส่ตัวนั้น
หน้าแดงเลยพี่ดา
อืม อ้าว โอเคลงไป น้ำซีอิ๊วซีอิ๊ว เออซอสซอสซอส
ซอส
ซอสปรุงรส
อืม
เป็นอะไร
ข่อยบ่ได้เป็นหยัง เป็นหวัด
เอาใส่ เอาใส่นี่ โอเค
โอ้น้ำยาเลย
ซีอิ๊ว
ว่าอะไรเนี่ย
ซีอิ๊วลงไป
วันนี้จะเนี่ยเอาคน เนาะ
ซีอิ๊วซีอิ๊ว บ่ใส่น้ำปลาเอาใส่เอาซีอิ๊วใส่แล้วแล้ว เอาลงเลยไอ้สิบอกแล้ว เอาลง ลงไปลงไป โอเคพอ อ่าขลุ่นมัน
แล้วบ่สินี่
อืมแล้วให้มันสุกแล้วโอเคแล้วแหละ อะไรมีน้ำมันนะแซ่บ
แม่น
แม่นบ่
เอาชิ้นหมูใส่นี่
ซีหมูบ่
ตัดตัด
เนี่ยคั่วไปธรรมชาติแล้วแซ่บกว่า เอาไปธรรมชาติแล้วจะแซ่บ
ธรรมชาติเกินไปก็บ่แซ่บเลยอ้าย
แซ่บนะ พากันเห็นยังปลองปองปองอยู่
พอสิเป็นลูกไทยไทยเลยเจ้าเดิม
บ่
อย่าหยุดบัด ตรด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 
คิดว่าฟักลาบก็ปอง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 
อ้าว มาใส่เหรอได้
สิไปใส่อันคั่วผักบ่
ด้วย
ปกติผักกูดบ่ใส่ก็ได้มันแซ่บอยู่ดอก
มาใส่บ่
อืม บ่ใส่ก็ได้ เอาไว้เฮ็ดเจียวก็ได้ตัวนั้น บ่ใส่ ใส่แล้วบ่
ใส่แล้ว
โอเคใส่แล้วก็ใส่บ่เป็นหยังได้แล้วสุกแล้วน่ะ ไอ้หมดแล้ว
หมดเหรอ
หาหมดแล้วไหม จะเปิดขึ้นอีกบ่น่ะ คือไอ้หมดน่ะ
นี่หมดแล้วนี่
เออ
อันนี้เปิด
ทอดปลั๊กไฟ เอาจานมาถ้วยมา มาใส่กันใส่จาน จานใส่ถ้วยก็ได้แล้วแต่
จานก็ได้
เอา เมนูสองสาวในมื้อนี้เนาะคั่วผักกูด แซ่บๆ น้ำกระทกใส่ก็ได้ ของน้ำใส่ก็ได้
ใส่บ่ น้อยเดียวใส่เลยนะ
เออ โอเคใช้ได้
เก็บก่อน
แบบหม้อกระทะมื้อนี้เนาะบุฟเฟ่บุฟเฟ่กินมานี่เมนูสองไอ้น้องเป็นผู้เฮ็ด <coughs> เอ้าแก้วตาให้ซะ
แก้วตา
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 จะด้วยจะเลย
จะเลยกินโลด
กินรส
อ้าวต้มมี่พี่น้องเนาะเมนูถือว่าโอเคแล้วเนาะได้กินต้มมี่อันนี้คั่วผักคั่วผักใส่น้ำหลายเด้อพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาตื่มน้ำหลายเอากินมาแต่เวียกแต่งานไม่เมื่อยนั่นเข้านาป่ะนี่
โดย
อืมเข้านาเอาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวนำ
มาเด้อพี่น้อง
มาเด้อมากินข้าว
มาเด้อ เอฟ ซี กินข้าวน้องๆเด้อ
ผักกูด
ผักกูดเนาะอร่อยอร่อยเลยมื้อนี้
ผักกูดผัก
แต่ว่าเสียงก็เปลี่ยนเด้เสียงมันก็เปลี่ยนหมดมื้อนี้เนาะอ่าตอนแรกไปเวียกต่ออีกมันบ่
โดย
เด้อ
ไปก้นให้มันแล้วบ่
โดย
มือละคนอืม
แต่พรุ่งก็ลืมไป
เราเมื่อย
เฮ็ดปก
เก็บปกปลา
ผักนี่พระเจ้าน่ะบ่ได้ปลูกเนาะ
บ่ คือสิปลูกแล้ว
มีพื้นที่เนาะ
โดย
อืมมีพื้นที่ปลูกพี่น้องเนาะนี่แหละสาวๆคนมากินข้าวเฮือนมื้อนี้เพราะว่าอยู่สวนลมพัดแห้ง
อย่ามันพัด
คันพัดก็เฮ็ดกินบ่ได้ดังไฟบ่ได้พี่น้องมันพี่น้องโอ้ใส่รถไถเนี่ยนะพี่น้องจะขายมันแล้วนี่เนาะบรรยากาศคอยค่ำลงเลยเสียงบ่ค่อยดีปานใดเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มื้อนี้น้องธิดาอยู่บ้าน <coughs> บรรยากาศก็อ่าดีดีเนาะช่วงนี้เนาะโอ้มันก็เล่นเป็นมากแล้วเนาะใกล้แล้วบ่โอ้ <coughs> ใกล้สิสุกแล้วเนาะมะเขือเด้
มะเขือกับเป็นมากเลยตรงนั้น
<coughs> ได้กินอยู่บ่
ได้
ได้พาเพิ่นได้พากันต้มกินอยู่บ่
โดย
กินอยู่เนาะอืมเราลองกันลองเบิ่งหัวจิงไข่ใหม่ดู <coughs> มีหยังนะมันก็เล่นเอาบ่ย่านเนาะจ้ะเนาะ
อายัน
บ่
มันกิน
จัดการเลยบ่ล่ะเออกินใบมันเนาะ
กินไป
<coughs> อ๋อหล่นหมดเลยใบมะเกี้ยงแสดงว่าผักเอื้อนต้นไม้เจ้านี่ปลอดสารพิษไปเอาหัวจิงไข่จะให้น้องสาวมันตำเมี่ยงตำเมี่ยงสู่กินพี่น้องเฮ็ดเมี่ยง โอ้งามเนาะหัวสิงไข่เนาะ
<laughs> มีแต่ทรงแหละงาม
งามคือเจ้าของเลยพี่น้องเอ้ย
บ่แม่นเจ้าของ <laughs> ว่างามกว่ามีแต่ทรงคุ้ม
ว่าเจ้าของงามหัวสิงไข่ก็งามว่ะเอาล่ะ
<laughs>
มาไอ้จับตัวหักแล้วมา
บ่ได้ฮะงามพอดี
บอกความหมายตัวหักแล้วเอามาให้อ้ายสิจับ
คิดว่า
<laughs> คนขี้ทั่งทั้งนั้น
คิดว่าแฮง
เอาสิเฮ็ดอันอันนี้มื้อนี้เนาะตำหัวสิงไข่กินกับหมูถั่วแห่เออมา
พอดีป่ะ
เอามาเอาอีกเอามาอีกโอ้ยยังน้อยๆนึงอันนี้บ่ได้หลายเด้อนี่นะตัวเฮ็ดนี่ต้องหลายๆจังแซ่บมาเรื่อยๆงามดีเจ้าสาวหดกันหดแล้วแห้งคักเลย
แต่คนนี้
เออนั่นแหละหัวใหญ่ๆหัวโหนกแล้วก็ได้เออคัดง่ายดีนะไปโอเคละฉันนี่ก็ได้ละไป <coughs> นะไปมื้อนี้เราสิตำเมี่ยงกินมื้อนี้เนาะเฮ็ดแซ่บๆโลดมื้อนี้รถจักรมื้อเช้านี่ถ้าเจ้าบอกกระเจเข้าเสียบคานนี่เลยประตูนี่ดึงลงปิดหมดแต่เจ้าเฮ็ด
เริ่ม
เกือบเนาะไอ้เว้ากับอันแก้วตาไอ้มาฮอดโอ้เกือบแล้วอ่ะเกือบเขายืมไปแล้วเกือบเกือบเขายืมไปส่ง
เริ่มมาไปอ่ะ ไปเสีย
ได้ย้อนได้ย้อนไอ้มาได้น่ะไอ้มาพอดีบอกแก้วตาบ่ซั่นเขายืมบ่ส่งเลยล่ะเบิ่งเสียงคออ้ายก็พอแห้งแหละธิดาเอ้ย <coughs> เอาเคียงมานี่ก็ได้มันบ่เคียงเออซอยเด้ซอยหัวสิงไข่จังว่าเอออันนี้มันมักถั่วแห่บ้านถ้าเจ้าเอิ้นมาอีสัง
แรก
กันแร่กันแร่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อภาษาอ่าสามใบเถาเผาตะโอยเอิ้นกันแร่ภาษาบ้านปะตุกเอิ้นมักถั่วแห่ภาษาไทยเอิ้นว่าอีหยังนี่คอมเมนต์มาได้
หมักแรงกรอง
<coughs> เอาเอาตัวแก้มันออกเด้อธิดาเอาตัวแก้โอเคนี่มาตัดกันแร่อันนี้ก็เอิ้นว่ากันแร่
โอ้ยมีดจะบ่เข้า
บ่เข้าเนาะ
เออ
บ่มีผู้ชายได้อยู่ในนี่เนาะ มันเลยบ่เข้า นี่ไปซ่อมก่อน เอฟ ซี อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงหลังจากที่สามสาวกลับมาจากไทยมีหยังแน่เปลี่ยนแปลงเพิ่นว่า
ยังคือเก่า ขี้ลายคือเก่า จนคือเก่า
โอเค เดี๋ยว
โอ้ย
เราต้องได้ซ่อม แกะกาบมันออกนี่ เอาตัวบางๆนี่แหละ เอาบางๆเลย <coughs> เดี๋ยวเอาโอเค นั่นแหละ แล้วก็ตัดหัวนี่มันทิ่ม
เลย อืม
เอาเลย
มันต้มหนองอยู่แล้วเลย
ประมาณนั้น
เออไอ้ต้มบะหมี่เหรอ
โอเคจังน้อยเอาตัวนี้ก่อน
แล้วต้มอยู่ด่ะ
มีดบ่เข้าเลยป่ะ ขี้ก่อนเอา
แบบนี้วะ
หึบ่แม่นเป็นไร เบิ่งไป เดี๋ยวสิจับคกจับคก อ้าวได้บาดนี้ ล้างก่อน <coughs> โอเค เอาซอยเบิ่งบาดนี้ เอาเครื่องกลางมันซอย <coughs> ได้ป่ะ
เออน้อยๆก็ดี
อืม อืม มันบ่เข้าอยู่เนาะ
โอ้ย
<coughs> ส่วนกินเมี่ยง เอาวาสนาไปล้างมาถั่วแห้ถั่วแห้นี่บ่ได้ตกดินติ
บ่
บ่ตกหรอบ่
จากต้มเลย
บ่ล้างก็ได้ซะบ่ล้างก็ได้
บ่ล้าง
<coughs> มันบ่ตกดินก็บ่ล้างก็ได้
บ่ตกแต่ว่าใส่อยู่นี่
อืม ฮะบ่ตกใส่อยู่ถุงคือเก่าเอาไปล้างซะเอา
ใส่อยู่ถุงเสื้อ
ถุงเสื้องามๆบ่
เสื้อเวีย
เสื้อเฮ็ดเวียกเนาะ
เป็นเสื้อแต่หาน เป็นเสื้อแต่ไปเที่ยว เกะซอง
โอเค ได้ได้ เอากวนมาใส่ไปก่อน กวนมาใส่โคกก่อนก็ได้
จะได้
นั่นละ
เราไปตัดไปไม่เราแล้ว เมื่อกี้เลยไปเราเราไปอะตะเลยได้เบอร์เฮีย ให้จับตะเลย
ลืม อยู่เอาถ้าเจ้าเอาอยู่สวนไผนี่ถั่วเฮนี่ กันเรเนี่ย เอาแถวนั้นบ่
โดย
<coughs> หลายบ่
บ่ไล่
บ่ไล่
คิดว่าหลาย เมนิตายากนะเมนิตามากเลยนะ
บ่ไล่ ถ้าไล่ ต้องเก็บว่าไล่แล้ว
บ่
โดยของวัด
ของมากบ่นี่
โดย
ยามกินมาตามทางเลยบ่จัก แม่นบ่
โดย
แน่นอน ไม่ได้เป็นไร
หยุดๆเอาไว้ไปทิ่มแล้วแต่เจ้าบ่เอาไว้ตัวนั้นไว้ใส่ต้มใส่หยังยาแล้วถ้าเจ้าบ่มักกินเนาะ บ่มักแม่นบ่
กินธรรมดา
แต่ว่าบ่มีว่า ของอาหารสิกินสิใส่
อืม มันมีอาหารใส่ก็ใส่เนาะ
โดย
ประเภทต้มปูต้มปลาอาจได้ใส่ตลอดนะบ่ได้ใส่
อยู่ทางล่างเฮือนอ้ายงามทางอ้ายปลูก
ใช่
แต่นะแม่นิตาบ่ปลูกแต่มีแต่หนึ่งต้น
เมนิตา ตายแล้ว
ยังงาม
ตายแล้ว
ตายแล้วโอ้
มาแต่ไทย
ตอนนั้นยังงาม
<coughs> มาแต่ไทยก็ตายเลย
เจ้าของไป
เจ้าของไปปะ มา
บ่ม่วนอยู่ผู้เดียว
แก่เหี่ยวเสาตายเลยตายวะ
เหงา
ฟังเสียงไอสิบ่รอดแล้วเฮ้ย
สู้
ต้องได้เมื่อพักผ่อน <coughs> ข้าขอถ่ายคลิป เก็บรูปภาพบรรยากาศสามสาวหลายๆก่อนพี่น้องจังสิเมื่อ
ๆ
สองสาวสาวนก
<coughs> สาวหนึ่งก็นอกแล้วเนาะ
โดย
ต้องรักษาสุขภาพแล้วกินยาอยู่บ่มียากินอยู่ติ ยาลูกตาเอาให้ได้ซะ
บ่แม่นบ่ได้บ่ถึกกะแอวเจ็บ
เออเจ็บแอว
ยาเจ็บแอวเด้อ
บ่ถึกยาดีเจ็บแอวยาคั้นเส้นนะเด้ตอนเพิ่นแจกอันนี้ซะตัวเป็นกระปุกกระปุกน่ะ อันนั้นก็คั้นแหละนวดให้กันแหละ
จะได้
<coughs>
อย่านวด
โอเค บ่มีส้มใส่เนาะมะนาวก็บ่มีเนาะ
บ่มี
บ่มีเนาะมะขามเปียกก็บ่มีแม่นบ่
มีแต่บางเยอะ
บางเยาะเออบางเยาะก็ใส่ได้โอเค ตำตัวนี้ให้แรกก่อนจะเอาบางเยาะใส่
เราเยอะ ไอ้เข้าใจบ่บางเยอะ
โง่ดอกหน่อไม้ส้ม โอเค ใส่เอาลงมา โอเค
หน่อไม้ส้ม
นะเอาเครื่องปรุง
หน่อไม้ส้มนี่
เอาเครื่องปรุงมาใส่เลยบัดนี้
ສ່ຳນີ້ພໍ
พอพอพอละหลายก่อนนะมันจะบ่อยากให้มันบูดจะต้องเอามือเอาอันเอาบ่วงเอาหยังตักเอา
บ่บูดดอกจกตลอด
จกตลอดบ่
แม่ทันยาไลแม่เอากัดมากินตลอด
บ่
เรามีอาหารเราไปอ่าน
อืม
เราเคยกิน
กินน้อยๆบ่ใช่อืมนี่แหละที่เขาบ่ตำตอนไหนแรกก่อนตำพร้อมกันเลยมันบ่นั่นบ่
บ่บ่ตำพร้อมกันเลย
ยัง
พอดีฉันเนี่ย
เต้นเสร็จอะเออโอเคแล้ว
ยานา
เผ็ดเนาะ
เผ็ด
ลงไปสากข้าวเบื่อสากข้าวเบื่อยันเรือลบอยู่ไส
คุกมีแล้วซากมี
สากไปอยู่ไส กินเมี่ยงให้สว่างให้เห็นส่วงเด้ก็ปรุงลงไปบ่วงเอาอ๋อได้กินนัวหลาย เดี๋ยวหัวสิล้าน
ดีวะใส่ปลาแดก
รับ เออเอากะปิก็ได้บ่ใส่ปลาแดก
ใส่เปีย
อืมใส่กะปิก็พอละโอเคได้แล้ว
ใส่ลายใส่ลาย
แนวนั้นบ่แนวนั้นแซ่บหลายเนาะ
โดย
แนวนั้นแซ่บน้อย กระเทียมจากหัวสองหัวก็ได้แล้วกระเทียม
สามหัว
สามหัวบ่
สี่หัว
พ่อสำเนีย
โอเคพอ
ใช่เหรอ
โอเค
อ่า
โอเคก่อนประดับ
แก้วตาบ่ลูกกินข้าวกินน้ำมาแก้วตา
บ่
หายาให้กันกินนะตำลงให้มันแตกโอเคนี่เลยเมี่ยงเปิดมาเมี่ยง
อันน้องใส่ขิง
บ่ใส่ขิงจะอยากใส่บ่
ว่าถ้าว่าน้องตอนนั้นใส่ขิง
ใส่ขิงกินแล้วจางตลอด
ผมบ่ใส่ได้ไอ้บ่เคยใส่
เห็นกะตอนตอนสมัยตอนนั้น
เห็นไหม
พ่อแม่ แม่ย่าแม่เฒ่าอะนำพาแบบนั้นเป็นแบบนั้น
อืมแม่เฒ่าพากิน
เลย
ลองเบิ่งบ่ใส่ขิงกับใส่ขิงเป็นจังไดมันสิต่างกันบ่รสชาติมันเป็นจังไดลองเบิ่ง
ลองแล้วบ่แซ่บ
บ่แซ่บบ่ตัวได้บ่แซ่บ
ใส่ขิงแซ่บไป
<coughs> ใส่ขิงแซ่บกว่าเราต้องไอพร้อมแม่นบ่
โดย
ปอกปอกปอกพร้อมเนาะ
แต่ว่ากินขิงเศร้าไอ
เอาใส่ได้ไหมซั่นน่ะ
ถ้า ถ้าผู้ใดอะไอนี่กินขิง
ขิงก็ต้อง
บ่มียา
เวลาเจ็บคอนี่กินขิงให้
ต้มกิน
แบบนั้นน่ะก็ต้ม
ต้มน้ำขิง
เออ เนี่ยเลยมึงเหยาะสินะ
มาบางเหยาะมา วาสนาหิวข้าวแล้วเนาะพุ่น กินต้มมี่นะ
กินแล้ว
กินโลดกินโลด หน่อไม้ลงไปนี่หน่อไม้ส้มพี่น้อง ไม้ส้มออกจากกระบังโดยเฉพาะเลย
ถ้าถ้าบ่ได้ใส่ปลาแดกนี่ใส่อีกเกลือ
นะ
บ่แห้ง
โอ้บ่ใส่ก็ได้ เค็มกะปิก็พอแห้งแล้ว เดี๋ยวมันบ่แซ่บ เดี๋ยวไม่อร่อย ลองเบิ่งลองเบิ่ง อาหารจะอร่อยไหม <coughs> ล่มในนี้ทุกมื้อวะ อยู่พี่
อยู่เบื้องนอก
ป้าอยู่นี่นะ
โดย
ล่มแบบนี้ตลอดวะ
แบบนี้ตลอดเลย
<coughs> ยามฮ้อนเลยคักแบบนี้ เนาะ
เมื่อเช้านี้ตก
ฝนตกบ่
โดย
โอเคป่ะ มาหมดดู ถั่วแห่มา
เด้
เอาถั่วแห่มา ชิมแบบอันนั้นเลยนะ
ยัง
<coughs> ตักสิบวงขึ้นมาจีดา
มีบ่วงบ่
อืม มีแล้ว มาแล้วว่าโอเค อืม
มีแต่ก็เขาอยากไป
ขออนุญาตปัดคำ ลองมึงเด้อนี่เด้อ
โดย
แซ่บๆฝีมือธิดา
บ่ได้ชิม มักเผ็ด
อยากจางนิดนึงแล้วก็บ่เผ็ด
จางยังมัก
น้ำปลาก็ได้
น้ำปลา
อืม น้ำปลาแล้วก็ลง ไม่เหลือเลย อืมแซ่บฮะ อืม โอเค เราจะซีมเบื้องมันเนี่ย รสชาติจะยังตื่มนี่ ตื่มเลย ລອງເບິ່ງ ລອงเบิ่ง
นี่
เออ อันนั้นปากกัดมา
นี่ไอ้
เออจัดไปเดี๋ยว
ไอ้ก่อนไอ้ก่อน
ได้ป่ะ
โดย อันนี้น้อง
เป็นไงนะ หืม หืม หืม
เผ็ด
เผ็ดป่ะ ได้แล้วมันน้ำปลา
ใส่ละใส่ใส่ละน้ำตาล
บ่ใส่เจ็บคอ น้ำตาลย่านน้ำตาลละ
มาใส่เบียร์
เออ
ใส่เบียร์
ใส่เบียร์ใส่อีกอ่ะ อืมอืม เอาลงไป โอเคบาทนี่
โอ้ พัฒนาเราเนาะ นี่มันจากกรุบตัวเนาะ โอ้ขี้มูกขี้มัก
เมียง
ไว้บนนี้
เอ้ย ในเรื่องระบาดนี่ อร่อยจังแล้ว
ใส่น้ำไว้
บ่ใส่ได้แบบนี้เลยได้ แบบนี้เลยได้ไอ้บุกินได้ใส่น้ำ ปะนั่นแหละเออ มา นี่ละของแท้นะ นี่เอิ้นว่า กินเมี่ยงแบบนี้ เอาให้หมดเอาให้หมดมันไหลนั่นน่ะ เออ
มีตาเห็นคลิปนี้
น้ำลายไหลเลย ไป ออกมาข้างนอกมัน